สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับห้องเรียนออนไลน์ครูออนและครูอินกันอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้ในหน่วยของค่านิยมไทยค่ะ เด็กๆ คะ มีสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยมากมายหลายอย่างเลยนะคะ อันแรกเลยที่เห็นเลยเนี่ยเด็กๆคิดว่ามันคืออะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ นั่นก็คือธงชาติไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งธงชาติไทยนะคะจะแบ่งออกเป็นสามสีด้วยกันนะคะ สีแรกเลยคือสีอะไรเอ่ย สีแดงค่ะ สีแดงก็จะหมายถึงชาตินะคะ สีต่อมา สีอะไรคะเด็กๆ สีขาวนั่นเองค่ะ สีขาวก็จะหมายถึงศาสนาค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ สีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินก็หมายถึงพระราชาหรือพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ ซึ่งประเทศไทยหรือราชอาณาจักรไทยนะคะ ก็จะปกครองในรูปแบบประชาธิปไตยนะคะ โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ ซึ่งกษัตริย์องค์ปัจจุบันนะคะก็คือในหลวงรัชกาลที่เท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ รัชกาลที่สิบนั่นเองค่ะ ซึ่งท่านนะคะมีพระนามว่า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ศาสนาในประเทศไทย ศาสนาในประเทศไทยนะคะ หลักๆก็จะแบ่งออกเป็นสามศาสนาด้วยกันค่ะ เริ่มต้นด้วยศาสนาที่หนึ่งนะคะ ศาสนาพุทธค่ะ ศาสนาที่สอง ศาสนาคริสต์ค่ะ และศาสนาสุดท้ายนะคะ ศาสนาอิสลามค่ะ ซึ่งในหลวงของเรานะคะได้อุปถัมภ์ทุกศาสนาค่ะซึ่งประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ภาคค่ะ ภาคที่หนึ่งนะคะ ก็คือภาคเหนือนั่นเองค่ะ ภาคที่สอง ภาคกลางค่ะ ภาคที่สาม ภาคอีสานค่ะ และภาคสุดท้ายนะคะ ก็คือภาคใต้นั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละภาคนะคะ ก็จะมีวัฒนธรรมและค่านิยมที่แตกต่างกันค่ะ มาเริ่มต้นที่ภาคเหนือนะคะก็จะแต่งกายด้วยชุดเตี่ยวค่ะ และก็อาหารประจำภาคเหนือนะคะ ก็คือน้ำพริกอ่องนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ภาคกลางค่ะ ภาคกลางนะคะ ก็จะแต่งกายด้วยชุดไทยค่ะ และอาหารประจำภาคกลางนะคะ ก็คือแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายนั่นเองค่ะ ภาคอีสานค่ะ ภาคอีสานนะคะก็จะแต่งกายด้วยชุดหม้อห้อมค่ะ และมีอาหารประจำภาคอีสานนั่นก็คือ อะไรคะเด็กๆ ส้มตำนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยทานกันไหมคะ อร่อยมากๆเลยนะ ภาคใต้นะคะ ก็จะแต่งกายด้วยผ้าปาเต๊ะนะคะ และมีอาหารประจำภาคนะคะ ก็คือแกงไตปลานั่นเองค่ะ นอกจากธงชาติไทยและอาหารไทยที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยแล้วนะคะ เรายังมีภาษาไทยที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยเช่นเดียวกันค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าใครเป็นผู้คิดค้นอักษรภาษาไทยกันคะ ผู้คิดค้นอักษรภาษาไทยนะคะ นั่นก็คือท่านผู้นี้นั่นเองค่ะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะ วันนี้นะคะครูออนก็มีตัวอักษรภาษาไทยนะคะ ในสมัยก่อนมาให้ดูกัน เราไปชมกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือตัวอักษรภาษาไทยนะคะ ในสมัยก่อนค่ะ และทีนี้เรามาดูปัจจุบันกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าจะเหมือนหรือต่างกันยังไงค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอักษรภาษาไทยในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีความคล้ายคลึงกันเล็กน้อยนะคะ ในบางตัวอักษรค่ะ การละเล่นไทยค่ะ การละเล่นไทยนะคะก็คือการเล่นของเด็กสมัยก่อนนะคะ แต่วันนี้นะคะเรามาดูกันว่าการเล่นของเด็กสมัยก่อนกับการเล่นในปัจจุบันเนี่ยเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะคะ เราไปชมกันเลย อย่างแรกนะคะก็คือเดินกลาค่ะ อันที่สอง หมาก้านกล้วย เด็กๆเคยเล่นกันไหมคะ สาม หมากเก็บค่ะ สี่ วิ่งเปรี้ยว ห้า งูกินหาง หก หมอนซ้อนผ้า เจ็ด รีรีข้าวสารเป็นต้นค่ะ เด็กๆคะลองสังเกตดูสิคะว่าการเล่นของเด็กสมัยก่อนนะคะ จะใช้สิ่งของรอบตัวหรือสิ่งของธรรมชาตินะคะนำมาประดิษฐ์เป็นของเล่นค่ะ ซึ่งแตกต่างจากปัจจุบันนะคะ ที่เราสามารถหาซื้อตามท้องตลาดได้เลยนั่นเองค่ะ เด็กๆคนไหนเคยเล่นการเล่นไทยแบบไหนกันบ้างนะ มาบอกครูออนกับครูอินกันได้เลยนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยค่านิยมไทยเด็กๆนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนและกลับไปทำใบงานกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูออนและครูอิงก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในหน่วยหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย